สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับ เอ็น วาย อีกแล้วนะคะ มาพร้อมอีเวนต์ใหม่นะคะ เป็นอีเวนต์มีดปาเรียกดาวกระจายนะคะ ซึ่ง Advance กว่าตัวเก่านะคะ ที่เป็นมีดปาดาวกระจายเฉยๆนะคะ เดี๋ยว เอ็น วาย จะขออ่านตัวเก่าให้ฟังก่อนนะคะ เพื่อนๆจะได้ยินเสียงไก่เสียงอะไรนะคะ ก็ไม่ใช่ของ เอ็น วาย นะ เอ็น วาย ไม่ได้เลี้ยงไก่นะ เป็นของข้างบ้านนะคะ เสียงเจียวจ้าวมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวอ่าน skill ตัวเก่ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวขออ้างอิงจากตัวซูเปอร์เลยนะคะ ก็จะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สร้างเครื่องหมายนะคะ ให้ฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่ม แล้วก็เมื่อเริ่ม turn ของฉัน หกสิบห้า เปอร์ย้ายไปยังแถวนะคะ ก็คือสร้างเครื่องหมายนะคะ ถ้าเราตกแลนด์มาร์คของตัวเองเนี่ยค่ะ จะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างเครื่องหมายนะคะ แล้วก็จะ หกสิบห้า เปอร์นะคะ จะย้ายไปหาเขานะคะ ทีนี้ ตัวใหม่นะคะ อ๋อ จะมีบวก สิบห้า ด้วยนะ โอ้โห ไก่ ไก่แบบ <laughs> ตัวใหม่นะคะ จะเป็นถูก nerf นะคะ จาก เจ็ดสิบ เปอร์นะคะ เหลือ หกสิบห้า เปอร์นะคะ จะสร้างเครื่องหมายนะคะ แล้วก็จะ เรียกเขาด้วยนะคะ แต่ว่าอัน อันเก่าเนี่ย จะสร้างแล้วก็จะย้ายไปหานะคะ อันใหม่เนี่ยจะสร้างเครื่องหมายแล้วก็เรียกนะคะ จะคล้ายๆ skill ของ ดาร์คเรน นั่นเองนะคะ ทีนี้ก็จะเป็น หกสิบห้า เปอร์นะคะ เมื่อเริ่ม turn ของฉัน หก ย้ายทันทีไปยังแถว ฝ่ายตรงข้ามที่มีเครื่องหมายนะคะ ก็คือจะสร้างแล้วก็เรียกแล้วก็ย้ายไปหาได้อีกนะคะ เมื่อเริ่ม turn นะ โห เจียวจ้าวเจียวจ้าวมากนะคะ สำหรับไก่นะ <laughs> ไก่ข้างบ้าน ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็น เจ็ดสิบ เปอร์นะคะ สร้างเครื่องหมาย หกสิบห้า เปอร์ย้ายไปหานะคะ อันใหม่จะถูก nerf นะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะเรียกด้วยนั่นเองนะคะ เป็นแบบ black นะ เดี๋ยวเอ็นไว้ขอดูตัวนี้ก่อนนะคะ อ๋อ จะเป็นแค่ skin นะคะ ไม่ได้เป็นแบบซูเปอร์นะคะ เป็น black นะ บวก สิบห้า เหมือนกันนะคะ ถ้าไม่ออกนะ เป็น black black เนี่ย ราคาจะประมาณ สามสิบห้า บาทนะคะ เอ็น วาย ไปส่องมาแล้วนะคะ มันไม่ใช่ซูเปอร์นะเพื่อนๆนะ อันนี้เป็น black นะคะ สามสิบห้า บาทก็คือเปลี่ยน skin นั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเก่านะคะ มีดปาดาวกระจายนะคะ ถ้าเอาเป็นซูเปอร์จะ เอ่อ นึกก่อน เมื่อก่อนสาม เมื่อก่อน แปดเก้า นะคะ ตอนนี้จะ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ สองจุดเก้าเก้า เหรียญนั่นเองนะคะ ทีนี้ เอส วาย เนี่ย จะไปดูที่หน้าอีเวนต์สักนิดหนึ่งนะคะ ก็จะมี G อื่นๆมาด้วยนะคะ จะเป็นปืนหมัดราชาที่ถูกเนรเทศนะคะ ก็คือจะเป็นหมัดไปข้างหน้าอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ ถ้าฝ่ายตรงข้ามย้ายสองครั้งภายในหนึ่ง turn ก็จะส่งไปเกาะร้างนั่นเอง แล้วก็จะเป็น paintball นะคะ มาด้วยใช้สี่ชิ้น สี่ชิ้นนะคะ สี่ชิ้นเท่ากันหมดเลย แต่ว่าถ้าเป็นมีดมาตัวเก่านะคะ จะใช้แค่แค่สามชิ้นนะคะ วัตถุดิบที่เราต้องหานะคะ ก็จะหาเป็น A สามชิ้น A บวกสองชิ้นนั่นเอง ส่วนตัว skin แล้วก็ซูเปอร์นะคะ ตัวใหม่เนี่ยนะคะ จี้ที่มาใหม่เนี่ยจะเป็นแบบ skin เท่านั้นนะคะ เป็นแบบเปลี่ยนสีแต่ว่าไม่เพิ่มเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ เออ เรามีเสียงเอฟเฟกต์เป็นไก่อยู่แล้วนะ <laughs> ตอนนี้ ส่วนตัวอื่นๆนะคะ จะเป็น paint board แล้วก็ปืนหมัดราชา มีดปาดาวกระจายจะเป็นแบบซูเปอร์นะคะ ในราคา เก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็ เอ็น วาย จะรีวิวอีเวนต์ตรงนี้นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มสุ่มกันนะคะ ก็จะมีอีเวนต์การเล่นนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นการเล่นวันละหกรอบนะคะ โดยการที่จะต้องหกรอบนี้นะคะ จะต้องชนะ Tourism ด้วยนะคะ ก็จะได้ตัวไอเนี่ยนะคะ A ถุงเนี่ยนะ มาสามชิ้นต่อวันนะคะ สามชิ้นต่อวัน ถ้าเราเล่นครบหกรอบแล้วก็ชนะแบบ Tourism ด้วยนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อย เพชรนะคะ สองร้อย หินเพชร และก็อีก สามสิบ เพชร ก็เท่ากับว่าวันหนึ่งเราได้ หนึ่งร้อยสามสิบ เพชร บวกอีก สองร้อย หินเพชรนะคะ ได้ ได้กี่วันเอ่ยเนี่ย ห้าถึงเจ็ด ก็คือ ห้า หก เจ็ด นะคะ ก็สามวันนั่นเองนะคะ ก็โอ้โหได้เยอะนะคะ แล้วก็ถ้าเราเนี่ยสะสมครบหกนะคะ จะได้ตัวหินเพชรด้วยนะคะ ก็คือว่าเล่นสองวันนะคะ ก็ได้แล้วนะ ฉะนั้นเพื่อนๆ เอ็น วาย จะให้ตัวข้อสังเกตนิดนึงนะคะ ถ้าตรงนี้นะ เขียนว่าแลกเปลี่ยนนะคะ แล้วอันสุดท้ายเขียนว่าได้รับนะ เอ็น วาย จะขอให้เพื่อนๆสังเกตว่าเรานะควรจะรับอันสุดท้ายก่อน เท่ากับว่าเราควรจะรับวันสุดท้ายนะคะ ไอ้พวกนี้นะคะ อย่าเพิ่งรับนะคะ ให้ใกล้หมดอีเวนต์เนี่ย ให้มากดรับตั๋วเพชรก่อนนะคะ ถ้าแลกเปลี่ยนอะวัตถุดิบจะหายไปนะคะ ถ้าเราได้รับเนี่ย จะได้จะไม่หายนะคะ ก็จะมาแลกรับอันบนได้ด้วยนะคะ ไก่เยอะมากเลยนะ ไก่ <laughs> ทีนี้นะคะ กิจกรรมการเล่นก็นั่นแหละนะคะ ที่ เอ็น วาย อธิบายไปนะคะ เล่นวันละหกรอบนะคะ ก็จะได้ ไอ เอ ถุงเนี่ยนะคะ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะคะ แล้วก็ต้องชนะ Tourism ด้วยนะคะ ก็จะเอาไปแลกตรงนี้นะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งแลก แลกวันสุดท้าย โอเค โอเคนะคะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะ เอ็น วาย อ่านไปแล้วทีนี้ เอ็น วาย มีงบประมาณอยู่ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ นั่นเองนะคะ มาลองสุ่มกันไม่รู้ว่าจะปิดหรือไม่ปิด เพราะ เอ็น วาย เนี่ยเตรียมมาแล้วนะคะ ยุนรังจะเอามาสุ่ม สุ่มแล้วจะไปลองรีวิวพร้อมกับยุนรังนะคะ จะแปลงยุนรังจะปลอมตัวเป็นดาร์คเรนแล้วนะคะ ทีนี้ไปเริ่มสุ่มกันเลยค่ะ ที่ ห้าสิบ แรกนะคะ มาลืมกด โอ้โห ต้องขอกดกุญแจก่อนนะคะ โชคมาหน่อยนะคะ โชคมาหน่อยอะ ท่องคาถานะคะ โอ้ มาเลยนะคะ มาเลยนะ ได้มาอย่างละหนึ่งแล้วนะคะ เอ็น วาย ใช้ S สี่ชิ้นเท่ากับว่าจะต้องหา A สิบชิ้นนะคะ A บวกแปดชิ้นเองนะคะ ห้าพันเจ็ดร้อย จะปิดไหมเอ่ยเพื่อนๆ มารอดูกันนะคะ เอฟเฟกต์ เอ็น วาย มีตลอดเลยนะคะ <laughs> มีดมาดาวกระจายนะคะ ตอนนี้ได้ A มาสองแล้วนะคะ จากสิบชิ้นที่เราต้องหานะคะ ว้าว ออกมานะคะ ไม่มา เอ๊ะ ดูเหมือนเงียบๆนะเพื่อนๆนะ โห ถ้าแสงออกมาแล้วไม่ค่อยออกนี่แปลว่าเราน่าจะปิดแผงนะคะ มีแนวโน้มที่ไม่ดีนะเพื่อนๆนะ อื้อหือ เงียบมาก มาแล้วนะคะ A ชิ้นที่สอง A บวกนะคะ ชิ้นที่สองนะ อ้าว A สามชิ้นแล้วนะคะ มาหน่อยนะ โอ้ ตอนนี้นะคะ หมดไป หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพันห้าสิบ นะ เสียงไก่ตลอดคลิปเลยนะคะ นี่ไก่อ้อมบ้านไปหมดนะ แต่ว่าบ้านว่าไม่ได้เลี้ยงนะคะ <laughs> ไมค์มันเก็บเสียงด้วยเลยทุกคนนะ โอ้ แสงมานะคะ แต่หลอกนะ ตอนนี้นะคะ เอ็น วาย ได้ S หนึ่งชิ้นแล้วนะคะ จาก สี่ชิ้นนะคะ ที่เราต้องหานะ เป็นจี้ใหม่นะคะ ก็ เอ่อ แลกไปเลยดีกว่านะ หนึ่งพัน นะคะ ได้ S หนึ่งชิ้นก็น่าจะประมาณ สี่พัน เนาะ ขอให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะ จะได้ปิดนะ อย่าใจร้ายกันนักเลยนะคะ ว้าว มาแล้วนะคะ มาสักอันไหม มาสักอันไหม โอ้โห ไม่มาสักอันเลยนะคะ แสงมาสองแต่ไม่มาสักอันหนึ่งนะ เงียบแหละ ชื่อเราไม่เคยขึ้น เฮ้ย แซงมากนะ โอ้โห มาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ได้ S มาสองชิ้นแล้วนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ได้ S มาสองชิ้นนะคะ เอ้ย มัน มันเอาอะ มันมานะ ช่วงนี้นะคะ เอ็น วาย ใช้ดวง ใช้ทำอะไรเกี่ยวกับโชคลาภบ่อยนะคะ ต้องขอให้ดวงดีนิดนึงนะ อย่าไปปิดเยอะเลยนะคะ มันแพงนะ ก่อนหน้านี้ เอ็น วาย ปิดเยอะมากนะ สี่นี่ โอ้โห แปดพัน หนึ่งหมื่น แปดพัน หนึ่งหมื่น เป็นว่าเล่นเลยนะคะ จนแบบว่าช่วงหนึ่งหน่อยนะคะ ไม่อยากจะทำคลิปสุ่มกันแล้วนะคะ โอ้โห ไก่นี่ก็กระตากดีจังเลยนะ อ่ะ มาดูคะแนนลัคกี้กันที่ สองพัน นะคะ สักอันหนึ่งหน้า A บวกอะนะ หน้าตะพันละ S นะคะ เออ มีจุดพลุกันอีกนะ <laughs> วันนี้วันที่ห้าแล้วยังจุดพลุกันอีกนะคะ <laughs> ทั้งไก่ทั้งพลุนะคะ อ่ะ ไปต่อกันที่พันที่สามเลยนะคะ ขอสักสามพันนะคะ อย่าลากกันไปเลยนะคะ มีห้าพันเจ็ดเองนะ อย่างเงียบซีนะ อ้าว มาแต่ A นะคะ เฮ้ย หลอก ชื่อไม่เคยขึ้นเลยนะคะ เฮ้ย ไม่มา ไปหลอกกันสินะคะ โอ้โห ไม่เอาไอ้ทองทองอะนะ เอ๊ะ เอ็ดไว้ว่ามันเกลือแล้วนะ ได้แต่ A นะคะ A บวกยังไม่ออกเลยนะ เดี๋ยวขอ กดผิด ขอขายตัว G A ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้ามันเต็มแล้วมันจะไม่ค่อยให้นะเพื่อนๆนะ ไว้ว่าเราต้องเปลี่ยนภาษากันนิดนึงแล้วแหละนะ เฮ้ย เกลือมาก เอ้า ไม่ไหวแล้วนะคะ ต้องเปลี่ยนภาษาแล้วนะ เหลือ สามพัน นะ เดี๋ยวไม่ปิดนะคะ ไปภาษาอินโดกันเลยนะคะเพื่อนๆ รอบนี้ไม่มีซุปเปอร์ มีแต่ skin นะคะ เปลี่ยนเป็นสีดำให้มันสวยงามนะคะ เขาเรียกว่า skin นะ เดี๋ยวจะดู กันนิดนึงนะคะว่าตอนที่เรา ได้รับมาเนี่ยออฟดีหรือยังนะคะ ถ้าออฟดีแล้วว่าจะไม่เปลี่ยน skin นะคะ มัน ขี้เกียจรีนะ ถ้ารีแล้วมันหายากกว่าเดิมนะคะ หมดแสงหมดอะไรเยอะแยะหมด มาต่อกันที่ภาษาอินโดนะคะ โอ้ยเท่าไหร่เนี่ย S นะคะ S หนึ่งชิ้นเนี่ยเท่ากับสามร้อยสี่สิบเก้านะคะ โอ้ก็เอาเรื่องนะคะ แต่ใครมีงบก็จัดเลยนะ ไม่ว่ากันนะคะ อ้าว มาดีนะ แต่ขอ A บวกด้วยนะคะ เฮ้ย พันนี้ A บวกไม่ออกเลยอะเพื่อนๆ โอ้โห พันนี้ A บวกไม่ออกนะคะ กลัวจะไม่ปิดตรงเลยอะนะ แหมพันห้าได้มาสองอันนะคะ สามพันไม่ออกเลยนะ เฮ้ย A บวกออกดีนะคะ อือหือ เงียบเงียบ เฮ้ย ไปไหนแล้ว <laughs> ออกมา เฮ้ย ทำไมไม่มีชื่อ เอ็น วาย บ้างเนี่ย สุ่มนอกอีไว้หนึ่งแล้วเหรอ เฮ้ย ทุกคน เงียบจังเลย ตายแล้วนะคะ มันจะไม่ปิดเอานะ เฮ้ย ไม่ออกเลยนะ ทำไมไม่ออก ทำไมไม่ออกนะคะ เฮ้ย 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 เอามาแล้วนะคะ มาแล้วเหลือตั้งสามชิ้นนะคะ เหมือนอันนี้จะได้นะคะ เพราะว่าชื่อขึ้น เอ้ย มาแล้วนะคะ อีกแค่สองชิ้นเท่านั้นเองนะคะ สำหรับ A บวกนะ เอ็น วาย ได้ลองเปิดกล่องดองแล้วนะคะ ไม่มีนะคะ ไม่มีเลย สักชิ้นหนึ่งนะคะ ขอให้ปิดนะคะ อีก หนึ่งพันแปดร้อย ที่เหลือนะคะ โอ้ย อย่ากดแลกผิดแล้วกันนะคะ ทีนี้จะไป ต่อกันเลยนะคะ อีก หนึ่งพันแปดร้อย ที่เหลือนะ ตอนนี้จะ สี่พัน แล้วนะคะ สี่พัน เรียบร้อยนะคะ จะปิดไหมเนี่ย ตุ้มๆต่อมๆนะคะ โอ้โห ได้ A เยอะมากนะคะ A ออกดีจังเลยอ่ะ เฮ้ย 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 จะมาไม่มา ชื่อเราไม่เห็นขึ้นบ้างเลยนะ ชื่อผมไปไหนหมด เฮ้ย อย่ามาเกลือนะ อย่ามาเกลือนะ เฮ้ย อย่ามาเกลือนะ อ้าว มาแล้วนะคะ ใจชื้นขึ้นมานิดนึงนะคะ ตอนนี้นะ เหลือแค่ A บวกอีกชิ้นเดียวนะ เอ้ย ชื่อขึ้น ชื่อขึ้น ทุกคน ชื่อขึ้น ชื่อขึ้น ไม่มา <laughs> หลอกนะ น่าจะเป็นกล่องที่แล้วเนี่ยค่ะ อ้าว ทำไมคุณเกลือกับผมอย่างนี้ เฮ้ย โอ้โห มันต้องได้สักอันแล้วไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ได้สักอันนะฮะ เฮ้ย เอาขายขายขายไปไปไปขายก่อนนะคะ มันเยอะแล้วมันจะไม่ให้นะเพื่อนๆนะ ถ้ามันเต็มคลังเนี่ย มัน รู้สึกว่ามันไม่ค่อยออกนะคะ ความเชื่ออีกแล้วเนี่ย มาดูกันนะคะ ต้องออกแล้วล่ะนะ โอ้ เรียบร้อยนะคะ ออกแล้วนะคะ ปิดที่ เท่าไหร่เนี่ย สี่พันเจ็ดร้อย นะคะ เพราะว่า เอ็น วาย อ่ะ มีเพชรอยู่ ห้าพันเจ็ดร้อย นะคะ ตอนนี้เหลือ หนึ่งพัน นะคะ แล้วก็ลัคกี้เศษ เจ็ดร้อย ปิด สี่พันเจ็ดร้อย นะคะ ก็ไม่ถูกนะคะ ไม่ถูก แต่ก็ โอเคนะคะ ดีกว่าเพชรหมดแล้วไม่ปิดนะคะ เอ็น วาย ก็จะ กดแลกกันเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมารีวิวคลิปหน้า เฮ้ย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  ได้ตัดการ์ดเจ็ดสิบเปอร์นะ ไม่รีแล้วเพื่อนๆ เอ็น วาย ไม่รี skin แล้วนะคะ skin สามสิบห้าบาทนะคะ ก็ใครนะคะที่อยากรีให้มันสวยๆก็ไปรีได้นะคะ มันไม่มีผลอะไรนะคะ เปอร์เซ็นต์เท่ากันเลยนะคะ ระหว่าง skin กับไม่ skin นะคะ ใครอยากเติมให้มันสวยๆอะไรอย่างเงี้ย ให้มันแบบขึ้นชื่อว่าเป็น skin ก็เติมได้นะคะ สามสิบห้าบาท แต่ว่าไม่เป็นซูเปอร์นะคะ เท่ากันนะคะ แต่มันไว้ได้ออฟสวยแล้วนะคะ ตัดการ์ดเจ็ดสิบเปอร์เนี่ย Angel Card เนี่ยนะคะ อันอื่นนะไม่รู้หรอกนะคะ เป็นภาษาอินโด แต่ว่า เจ็ดสิบเปอร์ Angel Card เนี่ย แปลว่าตัดการ์ดเจ็ดสิบเปอร์นะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยาวพอสมควรเลยนะคะ ก็ สี่พันเจ็ดร้อย เพชรนะคะ สำหรับ เอ็น วาย ในการสุ่มอีเวนต์นี้นะคะ ใครนะคะที่สุ่มแล้วปิดเท่าไหร่ก็มาบอกกันได้นะคะ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ปิดก็ขอให้ปิดน้อยๆนะคะ อย่าปิดเกลือเป็น เอ็น วาย นะคะ แล้วก็เดี๋ยวฝากร้านกันนิดนึงนะคะ เป็นร้านของ เอ็น วาย เองนะคะ ใครนะคะที่หา ไอ ดี อยู่ก็มาดูได้นะคะ ที่เพจของ เอ็น วาย เอง เออ เฟซของ เอ็น วาย นะคะ เนี่ย เฟซนี้เองนะคะ ก็มาดูได้นะคะ มี ไอ ดี เยอะแยะมากมายในนี้ไปหมดเลยนะคะ มีตั้งแต่หลักร้อยนะคะ ก็เยอะแยะนะคะ ไปดูได้ ไปดูเอาเองนะคะ ทักมาคุยกันนู่นนี่นั่นได้นะคะ ก็ไปแล้วค่ะวันนี้นะคะ ใครผิดเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ บ๊ายบาย ติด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 